กลับเข้าสู่รายการเราอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราจะคุยกันว่านอกจากหน้าที่บทบาทการกำกับหนังแล้วเนี่ย คุณพจน์อานนท์ยังทำอะไรอีกต้องมากมายนะคะ เชื่อไม่เชื่อต้องดูนะคะ ว่ารายการตอนเช้าๆเนี่ยอยากจะเมาส์มอยบันเทิงต้องดูช่องนี้ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะคุณพจน์ <laughs>
ครับผมฮะก็ก็ก็จริงๆรายการนี้มาขอเขาทำตอนนั้นอยู่ว่างๆก็เอ๊ะลองคือรู้จักกับคนพี่โด่งไงก็เลยว่าลองให้มินิไปอ่านใช่เคยให้ลองไปอ่านข่าวบันเทิงดูบ้างไหม
อ่า อ่า ผอ. ช่องแปด อืม ค่ะ
ก็เลยก็เลยลองไปลองไปลองเสร็จแล้วก็เลยชอบสนุกก็เลยก็เลยอ่านมาประมาณสี่ปีแล้วครับผม
อืม สี่ปีแล้วโอ้โหทำไมเขาอยู่ๆถึงอยากจะมาเล่าข่าวบันเทิง
สี่ปีแล้วครับ คือผมคิดว่าเราเราเราน่าจะเป็นเป็นพิธีกรได้เพราะเราทำงานตรงนี้มานานเนี่ยเป็นพิธีกรเรามาวิเคราะห์ข่าวมามาเป็นเพื่อนกับท่านผู้ชมได้เพราะว่าเราเรารู้อะไรเกี่ยวกับวงการมาเยอะไงแล้วบางทีเราก็สามารถจะแบบเออมันน่าจะเป็นอย่างนี้ไหมมันน่าจะเป็นอย่างนั้นไหมแล้วก็เอาจับจุดมารวมกันอะไรเงี้ยเรา
อืม อืม อ่า อืม
เราใช้คำว่าวิเคราะห์วิเคราะห์ข่าวที่มันเกิดขึ้นมากกว่าแล้วเราก็พูดตามภาษาเราไปเรื่อยๆเปื่อยๆพูดไปอะไรเงี้ย
อื ม จากสิ่งที่เรารู้
ใช่จากสิ่งที่เรารู้
นะคะตอนนั้นคู่กับน้องเอิร์กพรหมพร
ใช่รู้จักคู่กับเอิร์เอิร์กพรหมพร
เป็นไงคะ
ก็
เคมีเข้ากันเข้าขากันไหม
ก็ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็กัดกันไปกัดกันมาอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็
<laughs> เป็นคนคู่ที่ไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่บางที
แต่ก็แต่ก็สนุกดีครับผมฮะ
อืมแต่บางทีมันก็มีเรื่องหวาดเสียวเหมือนกันที่คนอยากดูเพราะว่าพี่พจน์นะพี่พจน์อาจจะพูดอะไรที่เฮ้ยต้องรู้ลึกรู้จริงแน่ๆแต่ละคนข่าวมาแค่นี้พี่พจน์รู้มากกว่านี้นี่หว่า
ใช่ ฮะ ฮะ ใช่แต่บางทีมันพูดไม่ได้ไงเพราะว่า
เออ
ยิ่งพูดเอ่อเมืองไทยนี้ถ้ายิ่งพูดความจริงเท่าไหร่ยิ่งโดนโดนฟ้องโดนฟ้องหมิ่นประมาทมากเท่านั้นเพราะว่าเขาถือว่าเอาความจริงมาพูดทำให้หมิ่นประมาทอะไรเงี้ย
อืม เออแล้วเราอึดอัดไหมล่ะเรารู้นี่รู้ทั้งรู้
เราอึดอัดไหมเราก็เราก็ต้องทำตามตามตามน้ำตามกฎหมายไปเพราะไม่งั้นเราก็จะโดนขาข้างหนึ่งก็เข้าไปอยู่ในตารางก็เราก็เน้นฮาเน้นตลกโปกฮาสไตล์เรามากกว่าครับผม
เออ <chuckles> อ่าอ่าแต่บางทีด้วยความที่ไม่รู้คิดหรือเปล่านะบางทีเราแค่แค่ข่าวเราพูดตามข่าวว่าเอ้ยดาราคนนี้ถือกระเป๋าแพงจังเลยทำไมไม่เอาเงินไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ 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 คือตอนนั้นมันเป็นข่าวไงแล้วเราก็เราก็พูดตามข่าวแค่นั้นก็กลายเป็นคนมาบอกว่าเราไปว่าเขาเราไม่ได้ว่าอะไรเราบอกถ้าเราถ้าเป็นเราเรามีเงินสองล้านกว่าเราจะไม่ซื้อกระเป๋าใบนี้เราจะเอาเงินไปทำบุญหรือว่าเราจะเก็บเงินไว้ใช้เพราะว่าเราในความรู้สึกเราเราว่ามันไม่จำเป็นไงคนก็ไปพูดต่อกลายเป็นเรื่องเป็นราวอะไรไปว่าเราไปว่าเขาเราไม่ได้ว่าเราบอกสมมติถ้าเป็นเรา
เออ เออ อ่า อ่า อืม <chuckles> ถ้าเป็นเรา
ถ้าเป็นเราเราไม่ซื้ออะไร
เออตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไรแต่คนเอาไปพูดกันเองก็กลายเป็นว่าทะเลาะกับคนนู้นคนนี้แต่จริงๆไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้น
อืม เหมือนบางทีนะ
นะฮะ
มีการพูดถึงเขาว่าเออเจ้าชู้เจ้าชู้แต่ก็เอาภาพตอนเด็กมาเนี่ยตอนนี้มันหล่อกว่านะหรือว่าเอ้ยเจ้าชู้เหรอมันเปลี่ยนชื่อมันไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนตัวเองหรอกนะ
เออ อ่า อ๋อคือคือคือ
เราใส่ความรู้สึกเข้าไปด้วย
คือ คือในเนื้อข่าวเขาบอกว่าเนี่ยเอเอพี่เอสุภชัยเปลี่ยนชื่อเคนภูมิภูมิเพื่อให้เพื่อให้ลบความเจ้าชู้ลบอะไรออกไป
อ่า
เราก็บอกว่าเปลี่ยนชื่อมันไม่ได้ช่วยอะไรให้หรอกมันต้องนิสัยนิสัยแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเขาเป็นผู้ชายที่เขาจะไปชอบผู้หญิงสวยๆมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืม อืม ๆ
แล้วเราก็บอกว่าอุ๊ยตอนนี้หน้าตาเขาดีขึ้นมาเยอะเราก็บอกเออไม่น่าแบบไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยเพราะเราเคยเจอเขาเด็กๆเขาไม่ได้หล่อขนาดนี้ไง
อา <laughs> เออ
แล้วพอเรามาเจอเขาล่าสุดที่เขาหายไปอ่ะที่ไปบวชไปแล้วแล้วมาเจอเนี่ยเราก็บอกมันหล่อขึ้นเลยนะหล่อแบบ
อืม อืม อืม
หล่อแบบเยอะมากเราก็แค่พูดปกติก็เขาหล่อขึ้นเราก็บอกว่าหล่อขึ้น
อืม เออ อืม แต่ว่าในโรง วงการนี่จะรู้เรื่องดีมาก
เราก็รู้รู้รู้จากคนอื่นมาเล่าให้ฟังบ้างรู้ด้วยตัวเองบ้างแต่บางทีเราก็ไม่กล้าพูดอะไรเยอะ
อืม มีพลาดไหม?
ไม่มีพลาดเพราะเราระวังตัวอยู่แล้ว
จริง ๆ แล้วให้สรุปนิดหนึ่ง ข่าวบันเทิงมันสนุกไหม?
ข่าวบันเทิงมันน่าเบื่อ
น่าเบื่อ
มันมีแต่เรื่องซ้ำไปซ้ำมา
น่าเบื่อเหรอ?
ไปซะมา
เรื่องเสกกับการเนี่ยผมอ่านมาสองปีแล้ว
ที่ว่าจะหย่าจะเลิกกันจะสินสมรสอะไร
เสก กับการเออจะฟ้องอะไรฟ้องมาสองปีแล้วก็ไม่จบสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
มันเป็นข่าวณเดชน์ยาย่าเออแฟนคลับอะไรเนี้ยมาอ่านมาแบบจนเหนื่อยจนก็บางทีก็นอกเรื่องบ้างไม่เอาแต่ข่าวบันเทิงแล้วเพราะมันซ้ำไปซ้ำมาคนดูเขาก็เบื่อเรายังเบื่อคนดูไม่เบื่อได้ยังไงเราก็พยายามหาไอ้นู่นไอ้นี่มาพูดกันให้มันให้มันให้มันมีรสชาติมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
<chuckles> เออ อืม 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 อืมแต่จริง ๆ คนดูก็อาจจะอัปเดต อยากจะอัปเดตดาราที่ตัวเองชอบ
มันไม่อัปเดตเสร็จมันพูดทุกวันมันก็เบื่อใช่วนไปวนมาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นักข่าวไปหาข่าวจาก
มันวนเนาะ เออ
ไอ จี ไปหาข่าวจากที่นู่นที่นี่มาซึ่งซึ่งแบบมันก็ซ้ำๆกันช่องนั้นก็พูดแล้วช่องนี้แต่เราก็พยายามหาอะไรที่มันสนุกสนานเป็นเพื่อนกับคนทางบ้านมากกว่าใช่
เออๆ อืม อืมๆ อืม เฮ้ยจริง ๆ ข่าวบันเทิงสมัยก่อนตอนที่คุณพจน์ เอ่อหาเดตเออ
ทำหนังสือ
นั่นแหละกับตอนนี้อะต่างกันมากไหม?
ไม่มีไม่ค่อยมีต่างกันมากเพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีรายการบันเทิงไม่มีหนังสือพิมพ์บันเทิง
อืม
มันก็
ไม่ได้ฟาดฟันกันเยอะขนาดนี้ไมค์นี่มากกว่าข่าวนายกอีกนะเนี่ย <chuckles>
ใช่ ใช่แล้วเพราะว่าเออสังเกตดูคนทำข่าวบันเทิงเนี่ยเวลาไปทำข่าวเวลาแบบงานหนังงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยพูดถึงงานเขาหรอก
อา ๆ อืมอืม
ไปพูดถึงว่า
เรื่องส่วนตัว
เอ่อเรื่องส่วนตัวกันมากกว่าคนจัดงานก็อุตส่าห์จัดงานตั้งสี่ห้าแสนอย่างน้อยก็พูดถึงงานเขาหน่อย
อืม อา เออๆอาเอา
ไม่พูดเลยพูดแต่เออ
gossip อย่างเดียว
ใช่มันก็เลยรู้สึกว่าอาจจะขายแต่ข่าวบันเทิงไงเพราะตอนนี้รายการบันเทิงเยอะมาก
อืม อืม
เยอะจนแบบจะตีกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เราก็แต่เราก็เราก็ทำสไตล์เราเหมือนกัน
ช่วงนี้ยังเป็นกรรมการเอ่อ
เป็น commentator ให้เสียงสวรรค์เป็นเพลงลูกทุ่งเราเราจะไปคอมเมนต์เรื่องการแสดงออกมากกว่าเสียงร้องเราจะไม่พูดถึงแต่ตอนเด็กๆเราฟังเพลงลูกทุ่งเยอะไง
Commentator เสียงสวรรค์ อืม อืม อืม
คนก็เราก็พอจะรู้แหละว่าร้องเพราะไม่เพราะแต่งตัววิธีการร้องการแสดงออกมันถึงกับเนื้อร้องไหมมัน inner ไหมเราเราจะไปวิจารณ์เราคอมเมนต์ตรงนั้นมากกว่า
อา อ๋อ อืม อืม
ก็ก็สนุกดีเพราะเพลงเราชอบเพลงลูกทุ่งอยู่แล้ว
อืม อืม เป็นคนนักฟังอะเนาะ
ครับผม
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่ง แล้วก็หนังสือที่เคยทำเฉพาะกิจ
ฮะหนังสือ
เออยัง ยังจะมาอีกไหม ชื่อว่าอะไรนะคะตอนนั้นเล่มหนา
อันนั้นบนหลังแมว
ๆเป็น เออ บนหลังแมว
บนหลังแมวเพราะว่าตอนแรกจะบอกบนหลังเสือแล้วมันขึ้นบนเสือแล้วมันลงยากไงเราก็อยู่บนหลังแมวดีกว่าน่ารักน่ารักเพราะเราเป็นเขาเขาว่าเราเป็นแมวมองได้ไง
อา น่ารัก <chuckles> ๆ อา
แล้วก็บนหลังแมวก็
ดูน่ารักคิกขุ
ทำน่ารักน่ารักเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กตอนนี้แต่ตอนเนี้ยหลังจากเล่มนั้นแล้วเรามีประวัติเราโชคโชนมายิ่งกว่าตอนนั้นคือเราทำงานเยอะขึ้น
อืม เออ
ประสบการณ์เราเยอะขึ้นเราอยากจะเล่าอะไรสวยท่านผู้ชมฟังก็เดี๋ยว
อืม
ถ้าเรามีโอกาสเราก็อาจจะทำทำ Pocket Book รวมเล่นรวมเล่มตัวเองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังจากเล่มนั้นแล้วประสบการณ์เราเยอะมาก
อืม เยอะมาก มีอะไรที่อยากทำอีกไหมเกี่ยวกับงานบันเทิงเนี่ย
รู้สึกว่าเหนื่อยแต่ก็อยากทำหนังต่อเป็นคนชอบชอบเล่าเรื่อง
อืม อืมอืม ค่ะ
ชอบเล่าเรื่องเพราะการการทำหนังเนี่ยมันต้องเล่าเรื่องให้คนฟังสนุกเหมือน
อืมอืม
เหมือนแบบคนที่ไปดูหนังในโรงเขาสนุกกับการเล่าเรื่องของเราไงเราก็อยากทำหนังไปเรื่อยๆครับผม
อ่า ค่ะ เปลี่ยนเรื่องคุยเรื่องส่วนตัวบ้างทำไมดูแลหน้าตาได้เหมือนกับเมื่อสิบปียี่สิบปีก่อนนี้
คือผมเป็นคนออกกำลังกายออกกำลังกายแล้วก็ชอบทานผักทานผลไม้
ยังไงอย่างนั้นเลย เออ อ๋อ
ทานผักถูกไหมอาหารอาหารเนี่ยก็จะทานแบบอะไรที่มันมันๆผมก็จะเขี่ยทิ้ง
อ่าอ่า
แล้วก็ไม่ค่อยเครียดจะ
อืม
ใครด่าอะไรมาแล้วก็หัวเราะสนุกสนานกลายเป็นเรื่องตลกไปมันก็พอยิ่งหัวเราะมันก็ยิ่งไม่แก่มันไม่เครียดมันก็เลยดูดูดูเราแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เราก็
<chuckles> อืม อืม อืม
มีไปทำจมูกแก้โง่เฮงบ้างให้มันดูดีขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ยก็ทำมา
อ่าอ่าอืม ทำมานานแล้วนี่อันเนี้ย
นานแล้วสี่ปีแล้วฮะสี่ปีแล้ว
เอออย่างอื่นไม่ได้ทำ
อย่างอื่นไม่ได้ทำก็มีไป
อืม
ทำหน้าใสอะไรเงี้ยตามสไตล์แต่บางทีเราก็ใช้ครีมที่เราใช้อยู่อะไรเงี้ยนะ
อ่า อืม สรุปแล้วเข้าวงการบันเทิงมาทั้งหมดกี่ปีแล้วสิริรวมเนี่ย
ตั้งแต่พศสองแปดสองเก้าอะครับประมาณสามสิบสามสิบกว่า
สองแปดนี่ห้าแปด สามสิบปี เนี่ย
สามสิบปี
ในสามสิบปีเนี่ยคุณพจน์คิดว่าคุณได้อะไรจากวงการนี้
โอ้ได้เยอะครับ
หรือได้ให้อะไรไป ด้วยซ้ำด้วย
ได้เยอะได้ทั้งดีและไม่ดีได้ทั้งแบบเราเราเราต่อสู้มาด้วยตัวเราเองอ่ะผมทำงานไม่ไม่มีไม่มีแบบไม่มี
เออ อืม
backup อย่างผมแบบดารามาเล่นหนังของผมแล้วผมต่อค่าตัวก็กลายเป็นข่าว
อืม อืม อืม
ผมว่าเขาบอกผมบอกสามแสนห้าได้ไหมเขาบอกเขาขอสี่แสนผมบอกนั้นเดี๋ยวเรื่องหน้าค่อยมาเล่นละกันเพราะว่าสู้ไม่ไหวงบไม่พอก็กลายว่าทะเลาะกับดาราเอาไปเขียนกัน
อ่า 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 อืม เราสามารถพูดได้เต็มปากไหมในวงการนี้เราไม่โกงใครเราไม่เคยไปว่าใครก่อนหรือว่าไป
ใช่เราไม่โกงใครเรา เราเราไม่ว่าใครก่อนแต่ถ้าใครมาว่าเราเราก็ถ้าเราไม่ผิดเราก็เถียงยันยันเอา
นินทาใคร เอาเรื่องถึงที่สุด
ยันป้ายเอาเรื่องไม่ใช่เอาเรื่องให้ถึงสุดเราอยากให้คนรู้ความจริงมากกว่าว่าเราไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้น
อืม อืม
อ่า
ในวงการบันเทิงคนนอกจะไม่เข้าใจนะว่าเอ๊ะจริงๆมันสวยงามอย่างที่เราเห็นหน้าจอไหม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ลึกๆแล้วมันมีมิติอะไรลึกลับขนาดไหนอยากให้พูดนิดนึง
มันมันมีมันมันทำไมเราถึงเป็นคนอย่างนี้เพราะเราต้องป้องกันตัวเองไงทำไมเราถึงเป็นคนที่ออกมาสู้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเรื่องไม่ใช่เรื่องอย่างเงี้ยก็เอามาให้เราเราก็ต้องพูดความจริงให้คนรู้ความจริง
อืม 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 ค่ะ
ส่วนใหญ่ไอ้คำที่ออกจากปากผมไปเนี่ยผมกล้ายืนยันเลยว่าส่วนใหญ่จะเป็นความจริงทั้งนั้นแต่คนไทยไม่ค่อยชอบความจริงคนไทยชอบคนโกหกผมผมคิดอย่างนั้นนะแต่ถ้าแบบเราพูดความจริงว่าไอ้นี่ไม่ดีไอ้นี่ไม่ใช่
อืม อืม อืมอืม
คนก็จะแบบเกลียดเราหาว่าเราตรงเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม คิดว่าความตรงกับความพูดแบบโผงผางอย่างเราเนี่ยในสังคมนี้
อืม
สามารถยืนอยู่ได้ไหม
ผมคิดว่าเมื่อก่อนเขาบอกความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเดี๋ยวนี้ผมไม่เชื่อเลยนะความจริงเนี่ยทำให้คนตายมาหลายคนแล้วและทำให้คน
<laughs> คนพูดอะตาย
คนพูดเนี่ยตายผมไม่ค่อยเชื่อแล้วไอ้คำพวกอย่างเงี้ยผมก็พูดว่าบางทีก็เลยเริ่มฝึกเริ่มฝึกตอแหลบ้าง
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้อยู่ได้ในสังคมไปนานๆเริ่มเป็นแล้ว
อืม นี่เริ่มเป็นแล้วใช่ไหม?
<laughs> เพิ่งมารู้สึกตอนตอนหลังๆนี่แหละว่าฉันต้องตอแหลแล้วล่ะ <laughs> ต้องมารู้สึกว่าต้องต้องเลียแล้วล่ะ
<laughs> เออ เออ อื ม
<laughs> เพราะว่า
อืม
เมื่อก่อนเป็นคนที่แบบไม่ชอบคือไม่ชอบไม่ชอบก็ไม่เอาเลยแต่ในนี้ไม่ชอบก็ต้องฝืนใจ
อืม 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 แล้วมีแบบสวนทันควัน หรือว่าเราต้องยับยั้งชั่งใจไว้สักนิดหนึ่งก่อนไหม?
แต่เมื่อก่อนสวนทันควันเลย
เมื่อก่อนแรงมาก
แรงมากแต่เดี๋ยวนี้ช่างมัน
เออ ช่างมันไว้ก่อน
ปล่อยช่างมันปงอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืมศึกษาธรรมะด้วยเปล่าเนี่ย?
ไม่ศึกษาแต่รู้รู้ถือว่า สังคมเป็นยังไงเราต้องอยู่ให้ได้ไงเพราะเราอยู่ในสังคมเราก็ต้องปรับตัวให้มันอยู่ในสังคมนี้ให้ได้
อา ๆ อืม บางทีบางอย่างมันซับซ้อนขึ้น
อืม
แล้วเราก็ต้องให้ทันกับ
ใช่ ใช่
สภาพแวดล้อมอะเนาะ
เราเราจะตรงไปเพะเพะเพะไม่ได้แล้วเราต้องอ้อมบ้างครับผมฮะ
ไม่ได้แล้วต้องปรับนิดหนึ่งนะคะ อยากจะให้ฝากถึงเนี่ยเด็ก ๆ เนี่ยเป็นร้อยชีวิตที่ตอนนี้บางคนอุ้มลูกอุ้มเต้าแล้วเนี่ย โอ้โฮ ครอบครัวเขามีความสุขมาก
ฮะ
จากการบุกเบิกตั้งแต่เธอกับฉันเมื่อยี่สิบสามสิบ
ครับ
ปีก่อน อยากให้พูดถึงน้อง ๆ เหล่านี้สักนิดหนึ่ง
ก็ ก็ก็ดีใจกับน้องๆที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตมีครอบครัวมีเอ่อเอ่อฐานะที่ดีมีอนาคตที่ดีเราก็ดีใจกับเขาเราก็มีความสุขทุกครั้งที่เราเห็นเขา
อืม ค่ะ
เอ่อมีเงินมีทองอะไรเนี่ยเราก็เราก็ดีใจกับเขาด้วยแล้วก็ก็ยังรักแล้วก็คิดถึงน้องๆพวกนี้อยู่นะครับแต่แต่บางทีเราก็ก็นี่แหละเราก็ไม่ได้อยากได้อะไรจากเขาเพราะเงินเราก็มีอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม ๆ
เอ่องานการเราก็มีทำอยู่แล้วแล้วก็ก็แสดงความยินดีกับทุกคนที่ที่ที่ผ่านชีวิตเราไปแล้วไปประสบความสำเร็จเราก็บอกกับน้องตรงๆว่าเราดีใจดีใจมากที่เห็นพวกเขาประสบความสำเร็จ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วน้องๆคนไหนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็อยากจะช่วยแต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแต่ก็ต้องทุกคนก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับเรารักเด็กเราทุกคนครับ
อืม ค่ะ อืม รักเท่ากันหมดเลยนะคะ
ครับผม
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนบุกเบิกนะคะ เป็นคนในวงการบันเทิงที่อยู่มายาวนานมาก ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่มีอุปการะคุณก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าไม่เจอคนเหล่านี้น้องๆเหล่านี้
ครับผม ครับผม
เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะทำงานอะไร <chuckles> และเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็คือแมวมองในตำนานนะคะ
ฮะ ครับ
ที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ยังสร้าง
โอ้ยยังมีชีวิตอยู่
<laughs> ก็ยังอยู่ไง <laughs> ยังสร้างผลงานให้เราได้เห็น
ครับ
แล้วก็มีความสนุกด้วย
ยังอยู่อีกนานครับ
ยังอยู่อีกนานนะ ใครที่เตรียมจ้องจะทำอะไร คนนี้เขาบางทีไม่ยอมแล้วนะ
ฮะครับผม
เออแต่ว่ามีวิธีการซอฟต์ๆของเขาในแบบที่เขาค้นพบมาเองด้วยนะคะนี่ต้องขอบคุณพจน์อานนท์มากๆเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
สวัสดีค่ะ
อ้าว เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ คุณผู้ชมคงจะได้รู้จักตัวตนของคุณพจน์อานนท์กันมากขึ้นแล้วใช่ไหมช่วงหน้าครับ มาดามนันชวนไปชมหนังตลกล่าสุดของผู้กำกับบินบรรลือฤทธิ์กระสือครึ่งคนที่ยกทีมคนตัวเล็ก นักแสดงนำของเรื่องมาบอกเล่าเรื่องราวของหนัง และโชว์ความสามารถเฉพาะตัวในรายการด้วยครับ